สวัสดีค่ะ ต้อนรับสู่การเรียนภาษาเกาหลีกับครูซันนะคะ วันนี้จะมาสอนภาษาด้วยการแปลข่าวให้ฟังค่ะ เรามาเริ่มกันเลยนะคะ
아침은 어제보다 2도에서 크게는 8도 이상 기온이 떨어진 곳이 있습니다.
เขาบอกว่า 어제보다 2도에서 크게는 8도 이상 기온이 떨어진 곳이 있습니다. โอเค 어제보다 ก็คือเทียบกับเมื่อวาน 2도에서 ก็คือจาก 2 องศาจนถึง 크게는 8도 이상 ก็คือจนถึงอันที่ใหญ่ๆก็คือ 8 องศาขึ้นไปนะคะที่ 기온이 떨어진 곳이 있습니다. 기온 ก็คืออุณหภูมิที่떨어지다ก็คือตกลงมาก็คือติดลบลงมาคือหมายถึงว่าหนาวขึ้นเรื่อยๆใช่ไหมคะอุณหภูมิลดลงสถานที่ขดก็คือสถานที่ที่อุณหภูมิลดลงตั้งแต่2ถึง8องศาเนี่ยมีอยู่นะคะก็เลยมาดูกันนะคะ
현재 전국 내륙 곳곳에 한파주의보가 내려진 가운데 아침 최저기온은 영하 10도 안팎을 보이고 있습니다.
บอกว่า현재ก็คือณขณะนี้ณตอนนี้ณปัจจุบันนะคะ전국 내륙 곳곳에ก็คือทั้งประเทศ전국คือทั้งประเทศโอเคไหมคะ내륙ก็คือเนที่แปลว่าข้างในโอเคไหมคะ내륙ก็คือภายในประเทศนะคะก็คือดูจากภายในประเทศนะคะในสถานที่ต่างๆโคดโคเซก็คือสถานที่ต่างๆโอเคแล้วก็บอกว่าฮันพาชูอีโบชูอีโบเนี่ยก็คือคำเตือนโอเคไหมคะคำเตือนในเรื่องของฮันพาฮันพาคือความหนาวเย็นความหนาวเย็นที่เป็นระลอกเข้ามาเนี่ยนะคะที่ก็มีการแบบมีการเตือนลงมาเยอะๆนะคะเนเรียจินเขาเดในท่ามกลางเขาเดแปลว่าท่ามกลางท่ามกลางของการเตือนว่าจะมีการหนาวเย็นจะมีความเย็นเข้ามาเนี่ยนะคะในตอนเช้าอาชิมเชจอคีโอนก็คือจอก็คืออุณหภูมิที่ต่ำที่สุดโอเคไหมคะคีโอนคืออุณหภูมิช่วยจอคีโอนอุณหภูมิต่ำสุดเนี่ยนะยองห้าชิบตกก็คือยองที่แปลว่าศูนย์ห้าแปลว่าข้างล่างข้างล่างของศูนย์ก็คือติดลบโอเคไหมคะยองห้าชิบโตก็คือติดลบ10องศาอันพักเกิลอันพักเกิลโผอิโกอิซึมิดาอันผักอันผักแปลว่าโดยประมาณเราจะเห็นนะคะว่าอุณหภูมิเนี่ยจะอยู่ในประมาณ10องศาขาดเกินนิดหน่อยทำนองนี้
그래도 내일부터는 추위가 조금 누그러지겠습니다.
เขาบอกว่าตั้งแต่พรุ่งนี้ขึ้นไปเนี่ยชูวีก็คือความเย็นก็จะนิดนึงจกุมก็คือนุกุโรจิเกสเนียก็คือจะค่อนข้างคลายตัวโอเค
내일 서울의 아침 기온은 오늘보다 7도에서 8도가량 높겠고 낮에는 2도까지 올라서 평년과 비슷하겠습니다.
เขาบอกว่า오늘보다ก็คือเทียบกับวันนี้ 7도에서 8도 가량 높겠고 ก็คือ จะประมาณ 7-8 องศาโดยประมาณ 가량 가량แปลว่าโดยประมาณ 높겠다ก็คือสูงขึ้นก็คืออุณหภูมิจะอุ่นขึ้นมาประมาณ 7-8 องศานะคะแล้วก็ในตอนกลางวัน낮에는ในตอนช่วงกลางวัน 2도까지 올라서ก็จะขึ้นมาจนถึง 2 องศา 평년과 비슷하겠습니다ก็평년ก็คือปีปกติไม่มีความแปลกประหลาดแล้วก็คือเป็นอุณหภูมิปกติของทุกๆปี
동해안에는 건조주의보가 계속되고 있습니다. 바람도 강하게 불어서 작은 불씨가 큰 불로 번지기 쉽습니다. 불조심 해주셔야겠습니다.
เพราะว่า동해 안에는 건조주의보가 계속되고ก็คือในฝั่งทางทงเฮก็คือทางฝั่งทะเลตะวันออกนะคะ건조주의보ก็คือในเรื่องของความแห้งเนาะเขาก็จะมีการเตือนในเรื่องของความแห้งความคือขาดความชื้นนะคะของอากาศเนาะก็ลมก็바람도 강하게 불어서ก็คือลมก็พัดแรงด้วยฉะนั้นเขาบอกว่า작은 불씨가 큰 불로 번지기 쉽습니다ก็คือแม้ว่าจะมีไฟเล็กนิดนึงเนี่ยก็สามารถที่จะกลายเป็นไฟที่ใหญ่ที่จะลุกลามเข้าไปได้
건조특보는 내일과 모레 전국 곳곳에 비나 눈이 오면서 점차 해제될 것으로 보입니다.
건조특보는ก็คือในเรื่องของความแห้งตรงนี้นะคะ내일과 모레ก็คือพรุ่งนี้แล้วก็วันมะรืนเนี่ยค่ะ전국 곳곳에ก็คือทั่วประเทศเลยในที่ต่างๆนะคะ비나 눈이 오면서ก็คือจะมีทั้งฝนแล้วก็หิมะที่จะเริ่มตกลงมา점차 해제될 것으로 보입니다ก็คือจะช่วยแก้ปัญหาตรงนี้นิดหนึ่ง
주말에 내린 눈이나 비가 얼어붙어서 도로 곳곳에 빙판이 만들어질 수 있겠습니다.
บอกว่า주말에 내린 눈이나 비가 얼어붙어서ก็คือในช่วงเสาร์อาทิตย์นะคะ주말에 내린 눈ก็คือที่หิมะที่ตกลงมาหรือไม่ก็เป็นน้ำฝน비가 얼어붙어서ก็คือน้ำฝนที่ตกลงมาในความเย็นนะคะมันก็จะกลายเป็นน้ำแข็ง도로 곳곳에 빙판이 만들어질 수 있겠습니다ก็คือในถนนเนี่ย곳곳에ก็คือในถนนที่ต่างๆเนี่ย빙판이 만들어질 수 있겠습니다ก็คือจะเป็นเหมือนกับแผ่นน้ำแข็งขึ้นมาใช่ไหมคะเพราะว่าน้ำที่ลงมาในน้ำแข็งเนี่ยกลายเป็นเหมือนกับแผ่นน้ำแข็งซึ่งมีความลื่นเนาะก็คือต้องระวังนิดหนึ่งเรามาเรียนรู้คำศัพท์คร่าวๆกันจากข่าวกันแบบนี้นะคะไว้เจอกันครั้งหน้าค่ะสวัสดีค่ะ